เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่สามสิบสาม อาหนานพูดในใจในเมื่อรู้แล้วว่าท่านอ๋องของข้ามีดวงพิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตรเจ้าก็เก็บหัวใจของเจ้ากลับไปอยู่เมืองหนิงเฉิงอย่างสำรวมรอแต่งงานกับทายาทตระกูลเล็กๆแล้วไปเป็นนายหญิงในชนบทอย่างออกหน้าออกตาเถอะอย่าได้คิดฝันจะโผบินสู่ยอดไม้กลายเป็นหงส์อีกเลยเรื่องการโผสู่ยอดไม้กลายเป็นหงส์เช่นนี้เชื่อถือไม่ได้มากที่สุดดูนางเป็นตัวอย่างก็แล้วกันลู่เฟยถิงกัดริมฝีปากมองอาหนานด้วยความน้อยใจเล็กน้อยราวกับอาหนานไม่รับความปรารถนาดีของนางความจริงวันนี้นางเพิ่งได้ยินข่าวลือของสู้อ๋องเป็นครั้งแรกตอนแรกฟังแล้วตกใจมากรีบให้สาวใช้ไปสืบดูครั้นเข้าใจเรื่องราวหลังจากอาหนานแต่งงานกับสู้อ๋องนางก็ตะลึงงันอยู่นานจวบจนกองทัพผ่านไปนางยืนอยู่ตรงมุมหนึ่งมองไกลๆเห็นชายหนุ่มที่ดูสง่างามเกินใครในชุดเกราะขี่อาชาสีดำก่อนจะย้อนคิดถึงใบหน้ายิ้มยิ้มของเขาที่หาได้ยากยิ่งในครั้งแรกที่พบกันทำให้หัวใจที่สั่นคลอนเล็กน้อยของนางมั่นคงขึ้นอีกครั้งตอนนี้เห็นลูกอนุที่นางเคยดูถูกในอดีตบัดนี้กลายเป็นชายาอ๋องที่นางยากจะเทียบได้ทำให้นางบรรยายความรู้สึกไม่ถูกอีกครั้งหากสู้อ๋องมีดวงพิฆาตภรรยาจริงอย่างที่เล่าลือกันแล้วเหตุใดอาหนานถึงมีชีวิตอยู่เป็นปกติดีทั้งยังมองตนด้วยสีหน้ารำคาญเช่นนี้ลู่เฟยถิงคิดว่าข่าวลือต้องเชื่อถือไม่ได้แน่อย่างน้อยการที่อาหนานยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง หลังอำลาลู่เฟยถิงอาหนานนั่งรถม้าของจวนสู้อ๋องกลับจวนบนรถหรูชุยพูดด้วยสีหน้ามั่นใจ คุณหนูหกต้องมีเจตนาร้ายบางอย่างเป็นแน่หรูหลันเหลือบมองนางพลางตำหนิ ไม่รู้กาลเทศะพระชายายังไม่ว่าอะไรสักคำเจ้าจะพูดอะไรของเจ้าหรูชุยเถียงพี่หรูหลันท่านพูดเช่นนี้ไม่ถูกต้องคุณหนูไม่ใช่เทพเจ้าบางครั้งตัวคุณหนูเองยังแยกแยะได้ไม่ชัดเจนดังนั้นพวกเราที่เป็นบ่าวจึงต้องคอยเตือนอยู่ข้างๆแต่ไม่ว่าคุณหนูหกจะมีเจตนาร้ายอะไร นางไม่มีทางสมปรารถนาแน่ เพราะท่านอ๋องของเราจะต้องจัดการนางเหมือนขยะชิ้นหนึ่งแน่นอน เดิมทีอาหนานคิดเรื่องอื่นอยู่ ฟังคำพูดของหรูชุยแล้วแทบจะสำลักออกมา แต่ดูเหมือนหรูชุยจะมีเหตุผลทีเดียว ถ้าลู่เฟยถิงกล้าเสนอหน้าเข้ามา ไม่ต้องให้นางลงมือ ท่านอ๋องของนางจะต้องโยนลู่เฟยถิงออกจากจวน เหมือนขยะชิ้นหนึ่งแน่นอน ไม่แน่อาจสั่งให้คนขัดถูทำความสะอาด บริเวณที่ลู่เฟยถิงเดินผ่านหลายๆครั้งด้วย คิดเช่นนี้แล้ว อาหนานก็อารมณ์ดี เป็นอีกครั้งที่นางรู้สึกว่าการแต่งงานกับสามีที่เป็นโรครักสะอาดก็ดีเหมือนกัน วันที่สอง หลังจากฉู่ป้าหนิงออกจากเมืองหลวง อาหนานได้รับเทียบเชิญจากฮูหยินอัครเสนาบดี และคำสั่งจากไทเฮาพร้อมกัน ฮูหยินอัครเสนาบดีส่งเทียบเชิญมาบอกว่า ฮูหยินผู้เฒ่าลู่ล้มป่วย หากนางมีเวลาให้กลับไปเยี่ยมท่านย่าบ้าง ส่วนราชโองการที่ไทเฮาให้คนมาถ่ายทอดคือ นางว่างจนรู้สึกเบื่อหน่าย คิดถึงลูกสะใภ้ เรียกอาหนานเข้าไปค้างคืนในวัง และอยู่เป็นเพื่อนนางสักสองสามวัน สองเรื่องนี้ดูเหมือนว่าไม่ว่าเรื่องใดก็ชวนให้ไม่สบายใจทั้งนั้น แต่อาหนานอยู่ในยุคสมัยที่ชื่อเสียงของสตรีมีความสำคัญเป็นพิเศษ เรื่องของความกตัญญูทั้งที่รู้ดีว่าเป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้น แต่หากเจ้าไม่ไปแสดงออกก็จะถูกตำหนิติเตียนได้จะถูกด่าว่าไร้คุณธรรมและอกตัญญู ดังนั้นอาหนานจึงรีบไปหาของขวัญล้ำค่าที่จะไม่เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายๆ และพาสาวใช้กลับมามาออกเดินทางไปจวนอัครเสนาบดี หน้าประตูจวนอัครเสนาบดี พ่อบ้านชราของจวนคอยต้อนรับอาหนานอยู่ คุณหนูซีท่านกลับมาแล้วหรือพ่อบ้านฉีกยิ้มจนใบหน้าเหี่ยวย่นเหมือนเปลือกส้มเกิดริ้วรอยคล้ายดอกเบญจมาศที่ผลิบานโดยเฉพาะตอนพบว่ามีอาหนานกลับมาคนเดียวดอกเบญจมาศก็ผลิบานเจิดจ้ากว่าเดิมยามนี้พ่อบ้านชาราลืมไปแล้วว่าท่านอ๋องออกจากเมืองหลวงไปแล้วอาหนานยิ้มเกรงใจถามว่าลุงเฉียวท่านย่าเป็นอย่างไรบ้างดีขึ้นบ้างหรือยังพ่อบ้านชาราถอนหายใจ เฮ้อก็เป็นเหมือนเดิมแหละขอรับทำเอานายท่านร้อนใจจนอาหนานเดินนำสาวใช้กลับมามาเข้าไปยังเรือนด้านในให้เหล่าองครักษ์รออยู่ข้างนอกก่อนจะมุ่งหน้าไปยังเรือนของฮูหยินผู้เฒ่าเรือนที่ฮูหยินผู้เฒ่าพักอาศัยอยู่ประณีตและโอ่โถงมากทุกจุดล้วนประดับตกแต่งอย่างละเอียดและประณีตเน้นความสงบเรียบง่ายเหมาะเป็นที่พักอาศัยของผู้สูงอายุพอดีเห็นได้ว่าฮูหยินอัครเสนาบดีทุ่มเทเพื่อฮูหยินผู้เฒ่าเพียงใด พอเห็นอาหนานมาก็มีสาวใช้เลิกม่านให้นางเข้าไป อาหนานเข้าไปในห้องด้านในได้กลิ่นยานำมาก่อน จากนั้นเห็นในห้องมีญาติผู้หญิงคนอื่นยืนอยู่ด้วย นอกจากพี่สาวคนโตผู้เป็นซูเฟยในวังแล้ว บุตรสาวสกุลลู่ที่ออกเรือนไปและอาศัยอยู่ในเมืองหลวงล้วนกลับมา ลู่เฟยถิง ลู่เฟยอัน และลู่เฟยหยาก็อยู่ด้วย น้องสี่เจ้ามาแล้วหรือ ลู่เฟยเหวินพี่สาวคนที่สามของอาหนานยิ้มทักทายอย่างอ่อนโยน อาหนานมีความรู้สึกดีกับพี่สามที่รู้หนังสือรู้มารยาทคนนี้มาโดยตลอด แม้ก่อนออกเรือนนางจะวางตัวสูงส่งไปหน่อย แต่นางมีสิทธิ์ที่จะสูงส่ง ตอนนี้นางมีครอบครัวแล้ว คงเป็นเพราะตั้งครรภ์จึงทำให้นางดูงดงามมีเสน่ห์และอ่อนโยนยิ่งกว่าเดิม เหมือนคนที่กำลังจะเป็นแม่คน ยามดวงตาเป็นประกายน้ำ ปลายตามองมาอย่างเย็นชา ก็ทำเอาชายหนุ่มที่ได้เห็น หัวใจอ่อนยวบไปครึ่งดวง พี่สาม อาหนานผงกศีรษะให้นาง จากนั้นถามไถ่ด้วยความห่วงใย ตอนนี้ท่านย่าเป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นบ้างหรือไม่ เนื่องจากมีคนอยู่ในห้องมากมาย อาหนานจึงไม่สะดวกที่จะชะโงกหน้าเข้าไปดูว่าหูหยินผู้เฒ่าเป็นอย่างไร นางเดาว่าหูหยินผู้เฒ่าก็คงไม่อยากเห็นหน้านาง ในบรรดาญาติผู้หญิงในห้อง ลู่เฟยหลงเป็นผู้ที่อาวุโสที่สุด ยามนี้ลู่เฟยหลงจึงเป็นคนตอบ หมอบอกว่าแม้ท่านย่าจะอายุมากแล้ว แต่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ จึงไม่ได้เป็นอะไรมาก พักผ่อนให้มากหน่อยก็หายดีแล้ว ความจริง คนที่อยู่ในห้องหากฉลาดหน่อย ก็พอรู้แล้วว่าหูหยินผู้เฒ่าล้มป่วย ด้วยเรื่องที่ลู่เศร้าเฉิงกับลู่เศร้าหลิงถูกทำโทษ อีกทั้งนางยังล้มป่วยได้ถูกเวลายิ่ง เป็นช่วงที่สู้อ๋องเดินทางออกจากเมืองหลวงพอดี แล้วจะไม่ให้คนคิดฟุ้งซ่านได้อย่างไร หูหยินอัครเสนาบดีอยู่ในห้องด้านใน ปรนิบัติหูหยินผู้เฒ่าดื่มยา รอจนหูหยินผู้เฒ่าดื่มยาเสร็จแล้ว จึงให้คนเรียกพวกผู้หญิงเข้าไป หูหยินผู้เฒ่านั่งพิงเตียง หน้าผากยังมีผ้าแพรสีขาวพันอยู่ ดูแล้วท่าทางเหมือนคนป่วย หูหยินผู้เฒ่าเห็นหลานสาวที่งดงามปานบุปผา ยืนกันอยู่เต็มห้อง อารมณ์ก็เบิกบานขึ้น แต่พอเห็นอาหนานที่ตามหลังลู่เฟยเหวินเข้ามา ความโค้งของมุมปากของหูหยินผู้เฒ่าก็ลดลงหลายส่วนอย่างน่าสงสัย ท่านย่า ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นบ้างหรือไม่ เด็กสาวสามคนที่ยังไม่ออกเรือน มองฮูหยินผู้เฒ่าน้ำตาคลอ สีหน้าเป็นห่วงเป็นใย ฮูหยินอัครเสนาบดี รีบให้คนพาเด็กสาวเหล่านั้นออกไปหน่อย เบียดกันเข้ามาเช่นนี้ จะทำให้อากาศไม่ถ่ายเท สร้างความอึดอัดให้คนป่วย นางไม่อยากให้ฮูหยินผู้เฒ่ามีโอกาสล้มป่วยอีก พวกเจ้ามากันได้อย่างไร ฮูหยินผู้เฒ่าปรือตาถาม ข้าไม่ได้ป่วยหนักอะไร อีกไม่กี่วันก็หายดีแล้ว ไม่ต้องรบกวนพวกเจ้า ให้ร้อนใจกลับมาหรอก โดยเฉพาะซานเหนียงจือกับซื่อเหนียงจือ พวกเจ้าแต่งงานและเป็นแม่คนแล้ว ไม่ควรใส่ใจเรื่องทางบ้านเดิมมากนัก จะทำให้ผู้อื่นหัวเราะเยาะเอาได้ ว่าสกุลลูกของเราไม่อบรมสั่งสอนลูกหลานคำพูดนี้ของฮูหยินผู้เฒ่า ฟังดูเหมือนพูดกับลู่เฟยถิงและลู่เฟยเหวิน แต่ความในที่ซ่อนอยู่ ไม่เพียงทำให้หญิงสาวทั้งหลายมองหน้ากัน แม้แต่ฮูหยินอัครเสนาบดี ยังขมวดคิ้วน้อยๆ ในใจตระหนักดีว่าฮูหยินผู้เฒ่าหมายถึงอะไร นี่ไม่ใช่การพูดเสียสี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งก่อนหรือ ครั้งก่อนอาหนานถูกญาติผู้น้องสองคนรังแก สุดท้ายกลับให้สู้อ๋องเป็นคนออกหน้าจัดการ เรียกได้ว่าให้สามีเข้ามาก้าวก่ายเรื่องในบ้านเดิมของตัวเอง ได้ยินคำพูดของฮูหยินผู้เฒ่า อาหนานเบ้ปากในใจ ถึงอย่างไรก่อนหน้านี้ ฮูหยินผู้เฒ่าก็ไม่เคยชอบหน้านางอยู่แล้ว ตอนนี้นางแต่งออกมาแล้ว จึงไม่ได้ต้องการให้ฮูหยินผู้เฒ่าหันมาชอบนาง แต่ฮูหยินผู้เฒ่าก็อย่าได้คิดว่านางเป็นซาลาเปาที่จะบีบเค้นอย่างไรก็ได้ สมัยก่อนตอนอาหนานเป็นแค่ลูกอนุ ยังไม่ยอมให้ฮูหยินผู้เฒ่ารังแก ตอนนี้นางแต่งงานกับคนอื่นแล้ว หาใช่คนที่ฮูหยินผู้เฒ่าจะมาต่อว่าได้ ลู่เฟยหลงกับลู่เฟยเหวินไม่ได้พูดอะไร ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกนางจะพูด จึงเอาแต่อมยิ้มน้อยๆ ฮูหยินอัครเสนาบดีเองก็ตระหนักถึงฐานะของอาหนานในตอนนี้ อย่าว่าแต่ฮูหยินผู้เฒ่าเลย แม้แต่นางที่เป็นฮูหยินอัครเสนาบดี ยังตำหนิอาหนานแบบนี้ไม่ได้ แต่จะไม่สนใจฮูหยินผู้เฒ่าก็ไม่ได้เช่นกัน จึงได้แต่ออกมาไกล่เกลี่ยและยิ้มพูด ดูมารดาพูดเข้าสิ เด็กๆแต่งงานแล้วก็จริง แต่ก็กตัญญู รู้ว่าท่านไม่สบาย ย่อมต้องกลับมาเยี่ยม ฮูหยินผู้เฒ่ากลับไม่รับไมตรี นางอดทนมานานแล้ว เห็นอาหนานแต่งกายหรูหรากว่าหลานสาวทั้งสอง ของจวนอัครเสนาบดี ในใจก็ยิ่งรู้สึกรังเกียจ พูดเสียงเรียบว่า ซานเหนียงจือกับสื่อเหนียงจือเป็นเด็กกตัญญูนับว่าพวกเจ้ามีใจแล้วส่วนชีเหนียงจือตอนนี้เป็นพระชายาแล้วข้าไม่กล้าให้ชายาอ๋องมาแสดงความกตัญญูหรอกเดี๋ยวจะอายุสั้นเอาได้ดีมากตอนนี้แม้แต่ปกปิดก็ไม่จำเป็นแล้วตามคาดเหตุการณ์ที่ลู่เส้าหลิงกับลู่เส้าเฉิงถูกทำโทษให้คุกเข่าในศาลบรรพบุรุษทำให้ฮูหยินผู้เฒ่าเกลียดชังอาหนานอีกทั้งฮูหยินผู้เฒ่าคิดว่าบุตรชายของตัวเองเป็นอัครเสนาบดีแล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสู้อ๋องต่อให้นางรังเกียจอาหนานก็ไม่เป็นไรถึงอย่างไรแต่ก่อนนางก็ไม่เคยชอบอาหนานตอนนี้ก็ยังไม่ชอบเช่นเดิมฮูหยินผู้เฒ่าดูถูกชาติกำเนิดของอาหนานมีมารดาที่ต่ำต้อยเช่นนั้นจึงไม่เคยคาดหวังมาก่อนว่าอาหนานจะสร้างชื่อเสียงอะไรให้สกุลลู่บัดนี้อาหนานเป็นชายาอ่องแล้วฮูหยินผู้เฒ่าก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงความคิดเรื่องนี้จะว่าไปฮูหยินผู้เฒ่าก็ทิฐิทีเดียวไม่รู้หรือไรว่าการคบหาสมาคมกับสู้อ๋องเป็นประโยชน์กับบุตรชายสกุลลู่อาหนานจับความหมายในคำพูดของฮูหยินผู้เฒ่าได้นางไม่โกรธพูดด้วยสีหน้าใสซื่อว่า ท่านย่ากล่าวเช่นนี้ไม่ถูกต้องหลานสาวออกเรือนไปแล้วก็จริงแต่ก็ยังเป็นหลานของท่านการกตัญญูต่อท่านเป็นหน้าที่ของหลานหาไม่หากลือออกไปคนข้างนอกจะกล่าวได้ว่าคนสกุลลู่ขาดการอบรมพออาหนานเอ่ยคำพูดนี้ออกมาทุกคนในห้องก็ทำหน้าประหลาดแม้แต่ฮูหยินอัครเสนาบดีก็ยังเกือบจะสำลักนี่ไม่ใช่การหยิบยกคำพูดก่อนหน้านี้ของฮูหยินผู้เฒ่ามาโต้แย้งหรือฮูหยินผู้เฒ่าหงุดหงิดจนรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัดในอกพ่นออกมาไม่ได้นิ้วหัวแม่มือขยุ้มผ้าห่มแน่นเกือบจะตวาดหลานสาวซื่อบื้อผู้นี้อยู่แล้วว่าเจ้าพูดจาแทงใจดำผู้อื่นแบบนี้ได้อย่างไรสตรีสกุลลู่ทั้งหลายรีบก้มหน้างดไม่รู้กำลังกลั้นหัวเราะหรือกลัวฮูหยินผู้เฒ่าโกรธกันแน่แต่ละคนปิดปากเงียบสนิทในห้องที่เงียบกริบมีเพียงเสียงหายใจหอบหนักๆของฮูหยินผู้เฒ่าอาหนานถามด้วยความเป็นห่วง ท่านย่าท่านรู้สึกไม่สบายหรือท่านหายใจหอบเช่นนี้คงไม่ได้มีเสมหะติดในลำคอกระมัง เจ้าหุบหุบปากเสียโหหยินผู้เฒ่าถูกหลานสาวที่ไม่รู้ว่าซื่อจริงหรือว่ามารยายั่วโมโหแทบตายหลานสาวผู้นี้ยั่วโมโหคนอื่นได้อย่างนี้เสมอต่อให้ท่าทางของนางดูเหมือนห่วงใยแต่กลับสามารถทำให้คนโมโหแทบตายโดยไม่อาจเถียงอะไรได้เลยอึดอัดใจเหลือเกินโหหยินผู้เฒ่าคิดในใจ ยายนางต้องตามเด็กคนนี้มายั่วโมโหตัวเองด้วย ทั้งที่แค่อยากเห็นว่าเมื่อไม่มีสู้อ่องแล้ว นางจะยังเหิมเกริมได้อย่างไรเท่านั้น สุดท้ายตัวเองกลับต้องโมโหแทบตาย โดยระบายออกมาไม่ได้ อาหนานเห็นฮูหยินผู้เฒ่าถลึงตาดูน่ากลัวมาก จึงพูดอย่างตื่นตระหนก ท่านย่า หากรู้สึกว่าร่างกายไม่สบาย ก็ตามหมอเถอะ ท่านพ่อบอกว่าเราไม่ควรปิดบังอาการป่วย ไม่ให้หมอรักษา ท่านแม่ ท่านย่าดูเหมือนจะไม่สบาย รีบไปตามหมอมาเถอะ อา ข้าจำได้ว่าจวนอ๋องมีหมอหลวงอยู่สามท่าน เป็นหมอที่ฮ่องเต้ประทานให้ สามารถเชิญพวกเขามาจับชีพจรให้ท่านย่าได้ คำพูดนี้อาหนานพูดอย่างจริงใจ ดูเหมือนหลานสาวคนหนึ่งที่ห่วงใยย่าของตัวเอง ฮูหยินอัครเสนาบดีมุมปากกระตุก คิดในใจว่าขอแค่เจ้าหุบปาก ท่านย่าของเจ้าก็ไม่เป็นอะไรแล้ว คืนเจ้ายังพูดต่อไป ท่านย่าจะกระอักเลือดออกมาจริงๆแล้ว ครั้นเห็นอาหนานสั่งให้คนไปเชิญหมอหลวง ฮูหยินผู้เฒ่าก็สั่นเทิ้มไปทั้งตัว พูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยพละกำลัง ไม่ต้อง ข้าสบายดีมาก หมอหลวงมาแล้วจะไม่เปิดโปงเรื่องที่นางแกล้งป่วยหรือ ฮูหยินผู้เฒ่าไม่กล้าเสี่ยง ถึงเวลานั้นบุตรชายนางจะไม่ขายหน้าแย่หรือ ฮูหยินผู้เฒ่าไม่อยากรั้งตัวอาหนานไว้ ให้ตัวเองหงุดหงิดใจ หาไม่ต่อให้ไม่ป่วยก็ต้องล้มป่วยเพราะนาง ดังนั้นจึงอ้างว่า ข้าปวดศีรษะต้องการพักผ่อนและให้ทุกคนแยกย้ายออกไป หลังจากสตรีทั้งหลายออกไปแล้ว นางกุมหน้าผากบอกฮูหยินอัครเสนาบดีว่า วันหน้าหากชีเหนียงจือกลับมา ไม่ต้องให้นางมาเยี่ยมตนแล้ว หาไม่เด็กคนนี้อาจทำให้นางโมโหตายได้ ฮูหยินอัครเสนาบดีเข้าใจความทุกข์ในใจของฮูหยินผู้เฒ่าดีทีเดียว ในใจรู้สึกเห็นใจนางมากทั้งที่รู้ว่าอาหนานเป็นคนนิสัยอย่างนั้น ยังจะไปหาเรื่องให้หงุดหงิดใจ แบบนี้ไม่เท่ากับหาเรื่องใส่ตัวหรือ ดูอย่างนางสิ ว่าสบายใจเพียงใด วิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับลูกอนุซื่อบื้อก็คือ ไม่มีอะไรก็สั่งให้นางหุบปากและฟังอย่างเดียว มีอะไรสั่งให้นางไปทำก็พอ อย่าไปลับฝีปากกับอาหนาน ฮูหยินอัครเสนาบดี ให้หลานสาวทั้งสามที่ยังไม่แต่งงานกลับเรือนไปก่อน จากนั้นพาลูกสาวทั้งสามกลับห้องไปสนทนากันตามประสาแม่ลูก ระหว่างทางเจอลู่เส้าหลิงเล่นกับนกอยู่ในศาลา เด็กซนคนนั้นใช้เชือกมัดขาข้างหนึ่งของนก จากนั้นใช้กิ่งไม้แหย่นกให้มันออกแรงบิน พอนกกางปีกออกเต็มที่ แต่กลับบินหนีการหัวตีด้วยกิ่งไม้ไม่ได้ เด็กชายก็ส่งเสียงหัวเราะเบิกบานอย่างย่ามใจ ปากตะโกนว่า ตีเจ้าให้ตาย ตีเจ้าให้ตาย เห็นการกระทำของลู่เส้าหลิงแล้ว ลู่เฟยหลงทำหน้าเหยียดหยาม ลู่เฟยเหวินนิ่วหน้าน้อยๆ มีเพียงฮูหยินอัครเสนาบดีที่ดูสุขุมเยือกเย็นมากที่สุด ลู่เส้าหลิงเห็นพวกนางเช่นกัน เขาเพียงแต่ยิ้มและคารวะพวกนางด้วยใบหน้าไร้เดียงสา ไม่เห็นวี่แววความโหดเหี้ยมตอนทรมานนกตัวนั้นเลย แต่พอเขาเห็นอาหนาน ธาตุแท้ก็เผยออกมา เขากระโดดออกจากศาลา ขว้างกิ่งไม้ทิ้งด้วยความโมโห และวิ่งเข้ามาโดยไม่มีอารมณ์จะแหย่นกเล่นอีก ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะมาแก้แค้นอาหนาน แต่ยังไม่ทันถึงตรงหน้าอาหนาน ก็ถูกองครักษ์จากจวนอ๋องที่อยู่ข้างหลังนางขวางเอาไว้ก่อน อาหนานคนชั่ว เจ้าจะทำอะไรอีก ลู่เซาหลิงทำหน้าหวาดกลัว เขาไม่กลัวอาหนาน แต่กลัวองครักษ์ที่อาหนานพามาด้วย คิดถึงเหตุการณ์ครั้งก่อน ตอนถูกแขวนใต้ต้นไม้แล้ว เขาเหลียวมองรอบด้าน ดูว่าปีศาจท่านอ๋องตนนั้นอยู่หรือไม่ ฮึ่มฮึ่มน้องสิบ ตอนนี้น้องสี่เป็นถึงชายาสู้อ๋อง เจ้าจะกำแหงกับนางไม่ได้แล้ว ลู่เฟยหลงหัวเราะเบาๆ พอใจมาก เมื่อเห็นอันธพาลตัวน้อย มีท่าทีหวาดกลัว ช่างเถอะ เขาเองก็เป็นเด็ก พวกเจ้าปล่อยเขาเถอะ ท่านอ๋องรู้เข้าก็คงไม่โกรธ อาหนานใจดี สั่งให้องครักษ์ปล่อยตัวอันธพาลน้อย ที่ถูกคุมตัวไว้ ก่อนจะยิ้มให้เด็กชาย แต่ในสายตาของเด็กชาย รอยยิ้มนั้นกลับเหมือนปีศาจ เขาตกใจร้องเสียงแหลม แล้วหันหลังวิ่งหนี ฮูหยินอัครเสนาบดี รีบให้บ่าวชายตามไปดู ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไม่คาดฝัน ชิ ขี้ขลาดตาขาว ลู่เฟยหลงบน เออยาโถ ฮูหยินอัครเสนาบดีตวาดเสียงเฉียบขาด ลู่เฟยหลงเบ้ปาก และไม่ได้พูดอะไรอีก พอถึงห้องโถงข้างของเรือนหลัก สามพี่น้องนั่งคุยกัน ฮูหยินอัครเสนาบดี นั่งอยู่แค่ครู่เดียวก็ออกไป ได้ยินว่าลู่เซาหลิงวิ่งไปร้องไห้กับฮูหยินผู้เฒ่า ฮูหยินผู้เฒ่าจึงต้องสั่งคนไปตามฮูหยินอัครเสนาบดีมาพบแต่กลับไม่ได้สั่งให้อาหนาน ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลู่เส้าหลิงตกใจกลัวไปด้วย ลู่เฟยหลงกับลู่เฟยเหวินพี่น้องมองหน้ากัน ลู่เฟยหลงเม้มปากเอ่ยว่า คนพวกนี้แต่ละคนเอาเรื่องวุ่นวายมาให้ไม่หยุดหย่อน พี่รองอย่าพูดเช่นนี้ ลู่เฟยหวนร้องบอกเสียงค่อย นางเป็นคนรู้หนังสือและมีมารยาท คิดว่าถึงอย่างไร นั่นก็เป็นญาติพี่น้อง พวกนางซึ่งเป็นบุตรสาวที่แต่งออกไปแล้ว ไม่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ ลู่เฟยหลงได้แต่ด่าอย่างขุ่นเคืองใจหลายคำ และไม่พูดอะไรอีก ลู่เฟยหลงมีนิสัยตรงไปตรงมา แต่ไหนแต่ไร มีอะไรก็พูดตรงๆ บัดนี้สามารถควบคุมตัวเองได้บ้าง เป็นเพราะออกเรือนไปแล้ว ทำให้นิสัยถูกขัดเกลาไม่น้อย แต่พอเห็นมารดาของตนต้องวิ่งวุ่นกับญาติพี่น้องที่ก่อเรื่องไม่หยุด ทั้งที่เป็นฮูหยินอัครเสนาบดี เป็นฮูหยินตราตั้งขั้นหนึ่งที่ได้รับการแต่งตั้งจากฮ่องเต้ แต่กลับต้องมายุ่งง่วน เพราะเด็กคนหนึ่งที่ไม่ใช่แม้แต่ขุนนางด้วยซ้ำ เห็นแล้วก็ให้รู้สึกไม่สบายใจ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ